สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 1 เดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับก็มาดูแนวทางฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษผลออก 5 6 4 5 7นะครับใครนำ4ไปวิ่งไปโลดนะครับถือว่าเข้านะครับ ตัวเน้นด้วยเนาะ ส่วนตัวเจาะก็เข้าที่ 6 4 4 6นะครับคือเข้าตัวกลับ นะครับ เข้าตัวกลับเนาะสำหรับพิเศษ เรามาดูปกตินะปกติก็ออกตัวเดียวกันเนาะเพียงแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนิดหน่อย เนี่ย4กับ6ไปอยู่ข้างหน้า เสียดายเนาะผมจับให้4 2มันแยกไม่มีเลข6ในชุดนี้นะครับ4ก็ไปวิ่งอย่างเดียว นะครับ เลข4ไปเข้าวิ่ง จับให้4 2มันแยกกันมาเนาะ4 2แยกกันมา ก็ถือว่าเข้าแค่เลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง1ก็มีนะผมเน้นให้ที่4 1มันออก6 1ก็ไปกันต่อที่ VIP ออก03559 03559ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะไม้ที่63เดี๋ยวตามผมเนี่ยผม บอกแล้วนะว่า ให้69มาอีกแล้วเห็นไหมครับ เน้นให้69มาทันที นะครับ ก็ได้แค่ตัวประกบก็คือเลข3นะครับ63มันออก5335นะครับ ก็มาดูแต้มรวมนะครับก็ถือว่าแนวทางชุดนี้หลุดนะครับ VIP หลุด ดูแต้มรวมเนาะแต้มรวมใครเอาไปวิ่งไปรูดนะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับ กาชาดก็ถือว่าแนวทาง ไม่เข้านะครับกาชาดไม่เข้าไปเข้ากิจเนาะกิจเข้าที่เลข1นะครับกิจเข้าที่เลข1นำวิ่งไปโลดแล้วเข้าที่ฮานอยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็3ตัวถ้าใครวินแตกด้วยเนาะมันออก416นะครับอยู่ในนี้มีหมดเลย มาต้องวิ่งต้องโลดเลยนะครับเฉพาะกิจแต่กาชาดหลุดไม่เข้านะครับ ครับเรามาดู3หน่วยของเราเนาะ3หน่วยก็มีพิเศษปกติ VIP นะครับ เราดูพิเศษแต้มรวมใครนำไปวิ่งไปรูดตัวเน้นนะครับ4ก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าที่เลข4นะครับแต้มรวมนะครับตัวที่เน้นนะครับเข้าที่เลข4ออก64นะครับ เรามาดูปกติก็เข้านะครับแต่เข้าเป็นวิ่งเนาะ มาทั้ง2ตัวเลยนะครับเข้า4วิ่ง4วิ่งแล้วก็1วิ่งโลดนะครับ1ก็เข้านะครับ อันนี้มันออก64อันนี้มันออก61นะครับ ส่วน VIP วันนี้หลุดนะครับไม่เข้าเลยนะครับ ถือว่าแนวทางหลุด เรามาดู จุดวิน จุดวินก็พิเศษนะครับเข้าใครวินก็เข้าที่6446เนาะ64เข้าที่พิเศษนะครับ ต่อไปครับ62กับ61มีไหมมีนะครับเข้าที่61ปก แล้วก็ VIP หลุดนะครับก็ถือว่าเข้า2แนวทางนะครับ64กับ61จุดวินนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะก็หลุดเฉพาะ VIP นะครับ วิ่งโหลดเข้าหมดนะครับทั้ง1ทั้ง4นะครับแต้มรวม ครับก็มาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้เลขเด่น ผมไปที่0กับ1เน้นให้ที่เลข1นะครับ ก็จะเป็น14จับไปที่14 15 16แล้วก็18นะครับ3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับก็เป็น5 1 4แล้วก็518รอยพิเศษนะครับ เน้นที่เลข1ชอบก็14กับ18นะครับ3ตัวตามนี้เลยนะครับ ไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่น ผมไปที่3กับ6เน้นในที่เลข3นะครับ จับไปที่35 36 37ก็จับ6ตัวหนึ่งนะครับคือ64กับส่วน3ตัว8 3 7 9 3 7ฮานอยปกตินะครับ เน้นในที่เลข3ที่เด่นก็คือ37เนาะ อีกจุดหนึ่งก็ ระวังก็คือ64กลับไปต่อที่ VIP ผมให้6กับ9นะครับ เน้นในที่เลข9 95 96 97 68นะครับจับ6ตัวหนึ่งนะครับ3ตัวผมจับให้ที่459 469ตัวที่เน้นก็คือ2ชุดนี้นะครับ95กับ96กลับมาดูแต้มรวม 3หน่วยนะครับสามารถเอาไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับแต่ผมเน้นให้แค่3หน่วยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ นี่ผมให้รูดที่4กับ9นะครับ ผมชอบที่เลข9วันนี้ ชุดเลขเบิ้ล ให้ที่2 2 4 4 9 9ชุดวิน เลขเด่นทั้งหมดรวมกันนะครับพิเศษ01ปกติ36 VIP 69 6มีแล้วเอามาแต่9นะครับ49 9มีแล้วเอามาแต่เลข4ฉะนั้นชุดวินวันนี้ได้เลข6ตัวนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับชุดวิน ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 2 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็หลังปีใหม่แล้วเนาะนะครับวันที่ 2 คงผ่านไปกัน1วันนะครับก็ขอ ให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับก็มีโชคมีลาภนะครับตลอดปีพ.ศ. 2568 นะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ